โลกมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะค่ะนายล่าสุดนะคะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่ะ ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ไปเข้าร่วมประชุม G20 ที่ตัวเองค่ะ ส่งตัวแทนไปนะคะ ก็ G20 จะมีการประชุมที่อินเดียในเวลานี้นะคะ ก็สีจิ้นผิงไม่ไปค่ะ แต่ว่าไปประชุม BRICS นะคะ ด้วยตัวเองที่โจฮันเนสเบิร์กที่แอฟริกาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ก็ชัดเจนนะคะ จุดยืนของจีนค่ะ ชัดเจนทีเดียวนะคะ ที่จะเดินหน้าระเบียบโลกใหม่ เดินหน้ากลุ่มสมาชิก BRICS นะคะ แน่นอนค่ะ จีนในเวลานี้ไม่ใช่จีนคนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องแคร์ no สน no care อะไรแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าจีนเองก็มี G20 เป็นของตัวเองนั่นก็คือกลุ่ม BRICS นะคะ ที่จะรอคิวอยู่มากถึง 40 ประเทศด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้น G20 นะคะสีจิ้นผิงเองก็เลยเดินตามรอยเพื่อนสนิทอย่างปูตินนะคะ ไม่ได้เข้าร่วมด้วยตัวเองค่ะ ส่งสมาชิกนะคะ ส่งตัวแทนไปเป็นตัวแทนเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าตัวเองไม่ไปนะคะ แต่ว่าปูตินเนี่ยจะไปเยือนจีนพบสีจิ้นผิงนะคะ confirm แล้วด้วยค่ะ ในการประชุม 10 ปีนะคะ BRI เส้นทางสายไหมที่จีนละค่ะ ก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่สำคัญในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ จีนเองก็กอดคอผองเพื่อนค่ะ เดินหน้าระเบียบโลกใหม่นะคะ เทดอลลาร์ค่ะ กลุ่มสมาชิก BRICS นะคะ BRI SCO ค่ะ ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับสิ่งเดิมๆอีกต่อไปอย่าง G20 G7 นะคะ เพราะว่า G7 เองก็ถูก BRICS แซงหน้าไปแล้วนะคะ นับ BRICS วันนั้นนะคะยังไม่มีอีก 6 ทีมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะท่านผู้ชมค่ะก็สามารถที่จะแซง G7 ไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โลกกำลังหมุนนะคะ แล้วก็จัดระเบียบโลกใหม่ โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ กลุ่มสมาชิก BRICS เองก็เดินหน้าที่จะเทดอลลาร์ด้วยค่ะ และ EU เองนะคะ ก็นั่งไม่ติดค่ะล่าสุดนะคะ ประกาศรับสมาชิกเพิ่มค่ะ เพราะว่าโดนส่วนแบ่งการตลาดจาก BRICS จากกลุ่มขั้วโลกใหม่เข้าไปนะคะ ก็หวั่นว่าจะเสียส่วนแบ่งทางการตลาด แล้วก็จะไม่ทันกลุ่ม BRICS นะคะ ที่เวลานี้มาแรงแซงโค้ง 40 กว่าประเทศค่ะ ที่เจาะเข้าคิวเข้าเป็นสมาชิกในเวลานี้นะคะ EU เองก็เลยต้องเร่งที่จะรับสมาชิกเพิ่มค่ะ แต่ที่แน่ๆที่มีอยู่ 2 รายนะคะ ในเวลานี้นั่นก็คือยูเครนและก็ตุรกีค่ะ ที่ต้องการจะเข้า EU นะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยแหละค่ะก็มาทางสายของ BRICS หมดแล้วนะคะ BRICS เองก็เดินหน้าที่จะสร้างสกุลเงินท้องถิ่นเป็นของตัวเองด้วยค่ะ ในระหว่างนี้ที่รอนะคะ ก็ใช้หยวนไปพลางๆก่อนค่ะ ถึงแม้ว่าอินเดียจะเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดียนะคะ ก็ไม่ได้เต็มร้อยเหมือนกับจีนกับรัสเซียนะคะ โมดีเองก็ยังคงแสวงหาผลประโยชน์ให้กับประเทศของตัวเองนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเหมือนกับรัสเซียเท่าไหร่ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียนะคะ จะดีกว่าค่ะ เพราะว่าอินเดียเนี่ยบางแง่บางมุมจีนก็ยังไม่โอเคด้วยนะคะ ก็ต้องรอดูค่ะว่าทางด้านของ G20 จะมีแถลงการอะไรออกมาบ้างหลังการประชุม แต่ว่าทางด้านของไบเดนล่าสุดก็ออกมาเปิดเผยนะคะ ว่ารู้สึกผิดหวังค่ะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไม่เข้าร่วมประชุมด้วยตัวเองล่ะค่ะ